สวัสดีทุกท่านนะครับผมสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพครับผมร่วมกับออนไลน์ คาร์เซ็นเตอร์ชุมแพนะครับผม วันนี้จะเอารถกระบะมาล้างสต็อกทั้งเต็นท์เลยครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อกระบะไม่ว่าจะเป็นตอนเดียว4ประตูแคปลดราคาลงไปบางคันแสนบางคัน150,000บางคัน200,000ลดราคาทิ้งให้หมดโลล้างสต็อกครับผมเดี๋ยวไปกันแบบเร็วๆเลยทุกคันดาวน์21 บาทเท่านั้นครับจบทุกอย่างไม่ต้องมีค่าอะไรเพิ่มเติมผมจะบอกไล่ไปเป็นงวดว่าแต่ละคันงวดเท่าไหร่นะทุกคันเหมือนกันคือดาวน์21 บาทนะครับผมไปลุยเร็วๆเลยคันนี้ 6,500 ครับ รีโวหน้าหมูป่า 6,500 หมูป่าเหมือนกัน 6,500 คันนี้ก็หมูป่า 6,500 เท่ากัน คันนี้ก็หมูป่า 6,500 คันนี้ปี 19 หน้าล็อกโคไป 5,900 หน้าเดียวกันเอาไป 5,900 ครับผม คันนี้ X Series ครับเอาไป 5,800 X Series ขาวเหมือนกันเอาไป 5,800 1.9 เอาไป 5,900 1.9 เช่นกันเอาไป 5,900 คันนี้4ประตูครับสวยเดิมเลยครับคันนี้ 7,500 4ประตูสูงเอาไป 9,500 1.9 หน้าฉลามเอาไป 6,500 4ประตู Ford Ranger เอาไป 6,800 ตอนเดียว 2.7 เบนซินเอาไป 2,900 ยกสูงหน้าใหม่สีขาวมุกเอาไป 7,800 Ranger Cab ตัวสูงเอาไป 5,000 ถ้วน รีโวหมูป่าเอาไป 6,500 รีโวแคปยกสูงเอาไป 6,500 4ประตูปี 23 รีโวเอาไป 1,500 ปี 23 เลยนะถูกสุดๆ Highlander 1.9 เอาไป 6,500 ปี 19 คันนี้ปี 19 ปี 18 ท็อปกล้องหลังไททันยกสูงไททันพัด 2.4 ไมเวกดีเซลเอาไป 6,500 ตอนเดียวเอาไป 4,900 D-Max 1.9 ตอนเดียว D-Max 1.9 เอาไป 4,900 ตอนเดียว Revo เอาไป 5,500 ปี 18 ไททันยกสูงปี 12 เอาไป 4,500 รีโวล็อกโคปี 19 เอาไป 5,800 นิสสันนาวาร่า NP 300 ปี 19 เอาไป 4,800 05 Highlander 4 ประตูเอาไป 4,500 Ford Ranger Cab ตัวต่ำเอาไป 4,500 2.5 วีโก้แชมป์ปี 14 เอาไป 4,500 รีโวตอนเดียวหน้าหมูป่าเอาไป 5,800 แต่งซิ่งแคป D-Max 1.9 เอาไป 5,000 ถ้วน D-Max Super Platinum 2.5 SLX เอาไป 5,500 วีโก้ J ปี 13 4,500 วีโก้แคป E Smart เปิดแคปได้เอาไป 4,500 วีโก้แชมป์ 2.5 ไฟฟ้า E เอาไป 4,500 ไททันยกสูงปี 14 เครื่องเบนซินเอาไป 4,000